สวัสดีค่ะพี่พี เอฟ ซี ทุกคนวันนี้ก็น้องแก้วไปงานบุญมาแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ก็มาหาอะไรทานค่ะ อยากกินอะไรที่มันแซ่บๆนะคะ ก็เลย มาร้านนี้นะคะ ก็ไม่รู้ว่า เออน้องไม่เคยมานะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าต้องไปทางไหน แล้วก็แม่ค้าเขาเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยว ก็ไม่รู้เนาะว่า ต้องสั่งของยังไงต้องทำแบบไหนนะคะ ก็ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในร้านเนาะว่าที่ร้านนี้ขายอะไรบ้าง มีอะไรบ้างเครื่องสำอางมีอะไรบ้างอะไรแบบนี้นะคะ ก็ ไปดูเลยค่ะ ค่ะก็ที่ร้านนี้ก็จะมีขายเครื่องสำอางนะคะ ก็จะมีลิปสติกเอ่อกันอะไรเนี่ยรองพื้น แล้วก็ไม้เขียนคิ้ว แล้วก็ขนตา นี่ก็มีทุกอย่างเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ดูสิคะ นี่นะคะ โอ้ ดูสิคะสวยมากเลยนะคะเนี่ย อืม อันนี้คือ อันนี้คือไม้เขียนคิ้วนะคะ ที่เขียนคิ้วนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเจลล้างมือนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นป้ายบอกว่าที่นี่มีส้มตำแบบไหนอะไรแบบนี้นะคะ ก็วันนี้ก็มาร้านแม่ค้าแสนสวยนะคะ ก็เขาก็เป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาของต่างๆ นั่นเองนะคะ ก็เลยแบบอืม ลองมาเออแบบยังไงอะ ลองมาแบบว่าทักทายแล้วก็มาอุดหนุนพี่เขาสักนิดนึงอะไรแบบนี้นะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือ คือของที่ในร้านนั่นเองนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ มีทุกอย่างเลยเนาะ มีทุกอย่างเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ดูสิคะ มีป้ายแบบรับปริญญาอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ นี่นะคะ ก็อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ในร้านนั่นเองนะคะ ก็สั่งส้มตำไปเนาะ อันนี้ก็ส้มตำก็เป็น เอาแบบว่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ดูสิคะ ดูแบบตักขึ้นมานี่น้ำลายไหลเลยค่ะ นี่นะคะ ก็ดูสิคะนมข้นแบบอืมที่แบบเออเราจะสั่งน้ำก็มีเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย นี่ค่ะ ดูจานส้มตำของเรานะคะ ดูแล้วน่าอร่อยมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะตอนนี้เราก็ได้
อันอันนี้เอาเสื้อพองเลย ตัวเอ็กไก่เนาะหมูยอนะเอา
ใช่แล้วค่ะได้แล้วนะคะ ส้มตำของเราค่ะดูสิคะหน้าตาน่าอร่อยไหมคะเดี๋ยวเราเอาไปวางที่โต๊ะกันเนาะ เราก็เอาอันนี้วาง นี่นะคะตอนนี้ก็สั่งส้มตำเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สั่งน้ำปั่นนะคะก็จะเป็นเอ่อน้ำมะพร้าวปั่นนะคะแต่น้องไม่เคยกินเลยค่ะลองมาลองลองชิมดูนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะรสชาตินะคะ ก็จะสั่งแบบหวานน้อยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะมีความหวานนิดๆแล้วก็มีความมันๆของมะพร้าวนั่นเองนะคะ นี่เลยค่ะก็จะขาวๆเหมือนนมเลยเนาะ <laughs> นี่ค่ะ เดี๋ยวขอหันกล้องให้เห็นนางเอกของเรานิดนึงนะคะวันนี้ว่าน้องบัวแก้วมากับใครและก็ใครใครที่พาน้องบัวแก้วมานั่นเองนะคะ สวัสดีกล้องหน่อยสิคะ
สวัสดีค่ะ
แล้วยังไม่หมดนะคะมีอีกค่ะ นี่นะคะก็ ก็ถ้าหากว่าไม่ได้น้องบัวพองน้องก็มาถึงตรงนี้ไม่ได้นะคะเพราะว่าน้องไม่รู้จักร้านแล้วก็ไม่รู้นั่นเองนะคะก็ตอนนี้ก็ได้สั่งส้มตำแล้วก็ สั่งหลายๆอย่างนะคะ ก็เดี๋ยวเรารอทุกอย่างมาให้ครบก่อนนะคะแล้วก็ค่อยเออจะบอกว่าค่อยถ่ายให้พี่ๆได้เห็นอีกครั้งหนึ่งว่า เออหน้าตาอาหารที่เราสั่งนั้นเป็นแบบไหนนั่นเองนะคะที่นี่ก็จะมี นี่ค่ะเขามีป้ายให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ เขาจะมีเอออันนี้คือน้ำผลไม้นั่นเองนะคะก็จะมีทุกอย่างเลยนี่นะคะ แต่ก็อันนี้คือในร้านนะคะ นี่ค่ะแม่ค้าคนงามของเราก็อยู่ตรงนั้นนะคะก็ ทำการทำอาหารให้เรานั่นเองนะคะนี่นะคะก็น้องไม่รู้จักเลยว่าจะต้องมาแบบไหนจะต้องมาทางไหนแล้วก็ร้านอยู่ตรงไหนน้องไม่รู้เลยค่ะที่จริงนี่คืออยู่ริมหนองตุงนี่นั่นเองนะคะ ก็ไม่เคยรู้จักเนาะแต่เห็นเออหลายๆคนเขามากันแต่น้องก็ไม่เคยมาเลยค่ะเดี๋ยวเราให้อาหารมาครบค่อยถ่ายให้อีกครั้งหนึงนะคะค่ะตอนนี้อาหารของเราก็มาครบแล้วนะคะก็จะให้สาวๆคนงามของเรานั้นเป็นคนชิมนั่นเองนะคะ เอาเลยค่ะน้องบัวฟองชิมให้ดูหน่อยสิคะ
นี่คือนี่ใช่ปะหมูยอ
หมูยอหมูยอที่ไทยเขาก็เรียกหมูยอเหมือนกันค่ะอ้ำเอาเลย <laughs> เราแบบว่าเออไล่ผิวมากเลยนะคะเนี่ยเห็นแล้วน้ำลายไหลค่ะ
อร่อยมากเลย มันออกความนุ่มแล้วอีกอย่างก็มันเผ็ดๆนิดนึงอ่ะแซ่บๆนะคะ
อืม แบบแซ่บๆนะคะ
หวานเปรี้ยวอืมอร่อยสามรสนะ นี่คือมะละกอ
ส้มตำค่ะ สั่งส้มตำได้มะละกอ <laughs>
อืม อร่อย ติดใจเลยมาอีกครั้ง
<laughs> ติดใจเลยมาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ
น้องหอมแก้วชิมดูดิ
ใช่ไม่เห็นน้องหอมแก้วหรอกของเราชิมเลยเอาเลยค่ะสาวงาม
ไม่
อร่อยไหมคะ <laughs> เอาอีกคำค่ะเอาอีกคำหนึ่ง
คำโตๆเลย
เอาคำโตๆ <laughs> อ้าว
ใช่อ่ะจัดให้
จะได้เอาเลยค่ะ
จะเข้าไหม เข้าไปลุย
เผ็ดไหมคะ ไม่เผ็ดเอ่อก็แสดงว่าส้มตำที่นี่นี่ไม่เผ็ดแล้วก็อร่อยนั่นเองนะคะก็
อร่อยพอดี แล้วแต่เราสั่ง
แล้วแต่เราสั่ง เดี๋ยวน้องบัวแก้วก็ขอไปชิมบ้างแล้วค่ะ น้ำลายไหล <laughs> น้ำลายไหลค่ะขอไปชิมกับเพื่อนๆก่อนนะคะ ค่ะระหว่างที่เรากินอยู่นะคะก็
อืม วิดีโอด้วยนะดัง
มี สาวสวยของเรานั่นเองนะคะก็มานั่งด้วยมานั่งคุยกันเนาะนี่นะคะ ก็ สาวสวยของเราก็ขายเออถ้าหากว่าใครมาแบบว่าเออกินส้มตำที่นี่เจียมีร้านมีแบบว่าซื้อร้านจีวะ
เออจื้อร้านแต่ก็มใส่ไว้แกแต่ว่า แต่ว่าเออมาอะไรไงจาก
อ๋อป้ายป้ายที่ที่หนองตุงอืมเออป้ายที่ที่เขามาถ่ายรูปกันเยอะๆนะคะที่เป็นตัวอักษรคำว่าเชียงตุงนั่นนะคะก็มาได้อยู่ใกล้ๆเนาะแล้วก็ อยู่ติดริมหนองตุงแบบนี้เลยนะคะก็ ถ้ามาเดี๋ยวน้องไปถ่าย ถ่ายหน้าร้านให้พี่ๆได้เห็นนะคะว่าถ้าหากว่ามาแล้วนะคะก็เราต้องมาแบบที่นี่อะไรแบบนี้นะคะก็หน้าร้านก็จะประมาณนี้อะไรแบบนี้นะคะเดี๋ยวน้องถ่ายให้ดูนะคะ นี่นะคะอันนี้ก็คือหน้าร้านของพี่เขานั่นเองนะคะก็อยู่จะอยู่ติดนี่นะคะ นี่ค่ะอันนี้คือวัดนะคะอยู่ติดวัดที่อยู่ ที่อยู่ติดกับหนองตุงนั่นเองนะคะก็จะ เห็นร้านพี่เขาอยู่ตรงนี้เนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็เออ ป้ายก็อยู่ตรงนู้นนะคะตรงนู้นนะคะมันจะเออยังไงอะต้นไม้บังเอาไว้มันก็เลยจะไม่เห็นนะคะ ก็ถ้าใครอยากมาก็มาได้นะคะอยู่ที่ริมหนองตุงนั่นเองนะคะก็ร้านพี่เขาก็ส้มตำก็อร่อยมากเลยค่ะแล้วก็มีน้ำมีอะไรด้วยนะคะก็ถ้าใครอยากจะมาก็มาได้นะคะ นะคะตอนเออตะกี้ที่เปิดเกิดเปิดคลิปเนาะน้องก็ได้มาถ่ายตรงนี้นะคะก็จะมีเครื่องสำอางที่พี่เขาเป็นพรีเซนเตอร์นะคะก็ตอนนี้ก็น้องบัวแก้วก็อยากรู้นะคะว่าเป็นพรีเซนเตอร์นั้นต้องเป็นแบบไหนแล้วก็คือถ้าว่าจะติดต่อพี่เขาต้องทำแบบไหนนะคะเดี๋ยวเราไปถามพี่เขากันเลยค่ะ อ๋อเออเวลาเราเป็นพรีเซนเตอร์นี่คือเขาติดต่อมาใช่ไหมคะ
ใช่เขาก็ติดต่อมาทางแชททางเพจนะคะชื่อเพจเอ่อคำจริง
อืม อืม ตัวนี้ใช่ไหมคะ เห็นที่เป็น
เออไม่ใช่ ตัว กันนะ <laughs> คือดื่มไปเลย ไหนอะ เราไม่ได้เป็นคนรูปมาไง
ก็จะเป็นแบบว่าเป็นพรีเซนเตอร์เครื่องสำอางนะคะ
อ๋อนี่ก็นี่นี่นะ
ตัวนี้ใช่ไหมคะ น้องเห็นเห็นในรูปอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ตัวนี้
มีอีกเหรอคะ
อืม ตัวนี้จะเป็นอันเก่าอันนี้ตัวนี้คือ
อันเก่า อ๋ออันตัวนี้คืออันใหม่ล่าสุด
ใช่ แพ็กเกจใหม่อะไรอย่างนี้
อืม โอ้สีใหม่นะคะ แล้วขายอันละเท่าไหร่คะ
อันหนึ่งก็หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยจาร์ด
หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยจอร์ด
ก็ตกประมาณ
ก็
สามสามร้อยกว่าสามร้อยกว่าบาท
สามร้อยกว่าบาท
ใช่ประมาณนี้
คือใส่แล้วมันไม่ดนใช่ไหมคะ
มันยังไงสีมันไม่หล่นอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่ใส่แล้วมันสีมันไม่หล่นไม่ตกระหว่างวันแล้วเวลาเราใส่แมสอะไรเงี้ยสีมันก็ไม่ติดแมสแล้วมันมีเอ่อวิตามินซี วิตามินอีแล้วก็มีแบบเอ่อน้ำมันผสมด้วยมันไม่ทำให้ปากแห้งสมมุติบางคนไปทาลิปอื่นแล้วก็แบบปากแห้งปากดำอะไรเงี้ยแต่ว่าลิปนี้มันไม่ทำให้ปากเรา แห้งเสียนั่นเอง
อืม ก็แบบนี้นะคะ แล้วที่เอามาขายนี่คือพี่เป็นพรีเซนเตอร์ทั้งหมดหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วก็เป็นตัวแทนไงแล้วก็เป็นตัวแทนรับมาขายพี่เออใช่ใช่
อ๋อ เป็นตัวแทนรับมาขายเอง อืม
ใช่บางบางตัวก็คนอื่นก็มาเป็นตัวแทนจากเราในเอออย่างเงี้ยื
อ ม ก็มีแบบนี้นะคะ ก็ถ้าหากว่า ใครอยากจะแบบว่าติดต่อให้เป็นพรีเซนเตอร์อะไรแบบนี้ก็สามารถติดต่อได้นะคะ นี่นะคะ ก็เครื่องสำอางของพี่เขาก็มีเยอะมากเลยนะคะ ด้านนี้คืออะไรคะ
อันนี้ตั้งเรียน
อ๋อ
<laughs> ใจอย่างนี้
อ๋อค่ะ ดูสิคะข้างหลังก็มีเยอะมากนะคะ ที่น้องไปถ่ายให้ดูตะกี้เนาะ ก็ อันสียาสีฟันนี่พี่ก็เป็นสปอนเซอร์เหรอคะ
เป็นไม่เป็นตัวแทนรับมาขาย
อืม เป็นตัวแทนรับมาขายแล้วอันนี้
ใช่
อันนี้เห็นพี่ถ่ายรูปด้วยอ่ะ
ใช่นี่ก็ถ่าย
อืม ถ่ายรูปลงในตัวแรก
อันนี้เป็นตัวแรกอันนี้ตัวล่าสุดอย่างนี้
อืม แล้วเวลาไปถ่ายนี่คือเขามารับไปใช่ไหมคะ
ใช่เข้ามารับไปเข้ามาติดต่อแล้วก็ติดต่อคุยงานรายละเอียดเนาะว่าอยากได้อยากได้แบบไหนถ่ายอะไรบ้างถ่ายแบบสินค้าเอ่ออะไรประเภทไหนแล้วก็แบบเออก็มีการคุยงานกันรายละเอียดแล้วก็นัดวันถ่ายอะไรอย่างนี้
อืม ค่ะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ถ้าอยากติดต่อพี่เขาก็สามารถติดต่อได้นะคะ เดี๋ยวจะขอลิงก์พี่เขาเอาไว้แล้วก็จะไปแปะให้นะคะ ก็ขอบคุณมากเลยค่ะพี่ ค่ะหลังจากที่น้องบัวแก้วก็ไปกินส้มตำสาวงามของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะน้องบัวแก้วก็ จะกลับก็ก็กลับมาเอาหนังสือนะคะ ที่น้องบัวแก้วมาพิมพ์เอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ บินนะคะ แล้วก็เงินทอนนะคะ
เอาที่ได้ประสานได้เช่น
แล้วก็ได้หนังสือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็พอดีหนังสือของเด็กๆนั้นไม่พอนะคะ ก็เลยต้องมาทำใหม่นะคะ นี่นะคะ แล้วก็บินนะคะ เดี๋ยวเออกลับไปปิดคลิปที่บ้านน้องบัวแก้วดีกว่าเนาะเผื่อจะได้ไป เออเจอน้องๆจะได้เอาหนังสือใหม่ ๆนะคะ ไปให้น้องๆเขาได้เห็นนะคะ น้องๆเขาจะได้ชื่นใจนะคะ ไปเลยค่ะกลับบ้านกันค่ะ นะคะ ตอนนี้น้องบัวแก้วก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ แล้วก็ไล่เปลี่ยนชุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ จะเอาหนังสือนี้นะคะ มาให้เด็กๆเขานะคะ ก็เอาเลยค่ะ เปิดดูเลยค่ะเด็กๆ นี่นะคะ
โอ้ยดูโควะ แขนฉัน
มีวะ ผ่านเลย
โอ้ยทำไม
เอาเพื่อน
สวยไหมสวยไหม
เอามาเฮิร์นจ้ะ
สวยไหมคะ
เอามาเฮิร์นจ้ะ เอากลับบ้านใช่ไหมคะ
สวยไหมคะ
เอากลับบ้านใช่ไหมคะ
อยากได้ใช่ไหมคะ ห้าพันมาเลยค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะเกรงใจ ไม่เอาดีกว่า เขียนไว้แล้ว
เกรงใจ
ดีใจไหมได้ได้หนังสือใหม่ดีใจไหม
ชัดเจน
ค่ะ
ทำไมไม่พูดอะไรเลยอ่ะ
ดีใจค่ะ
ดีใจไหม
ดีใจค่ะ
น้องสองคนไม่ดูกล้องเลย
ดีใจค่ะ
ดีใจ ก็
เป็นก้าได้ไง
เอามาให้เด็กๆเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวให้น้องจ๋าพอปิดคลิปให้พี่หน่อยสิคะ ไม่ได้ปิดคลิปพี่สนั่นเลย
ถ้าใครชอบคลิปนี้ของพี่บัวแก้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่บัวแก้วเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
<laughs>